สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมาเรียนรู้วิชาโหราศาสตร์กันในหัวข้อความรู้โหรที่ ยี่สิบเอ็ด กันนะคะ ก็หลังจากคลิปที่แล้วนี้พูดถึง ลักษณะคู่ครองแล้วก็พูดถึงอาชีพไปด้วยนะคะ วันนี้ก็มาทวนกันว่าเราจะดูอย่างไรว่าคนนี้เขามีคู่หรือไม่มีคู่เนี่ยนะคะเขาก็มีกฎเกณฑ์ทางโหราศาสตร์ไทยนั่นนะคะ ทีนี้ถ้าใครมีเข้ากฎเกณฑ์เนี้ยนะคะ อย่าไปคิดว่าเราไม่มีคู่ทีเดียวนะคะ เอาเอาว่าเป็นว่า เป็นคนที่มีคู่ยากดีกว่านะคะ เริ่มต้นนะคะ กฎเกณฑ์ข้อที่หนึ่งคือคนที่ไม่มีดาวลอยอยู่ในเรือนปัตตานีเขาถือว่าคนที่มีดาวลอยอยู่ในเรือนปัตตานีเนี่ยจะมีโอกาสได้เจอคู่ได้เร็วได้อย่างสูงนะคะ ก็คือมีคู่แน่นอน แต่ถ้าไม่มีดาวเนี่ยนะคะ อยู่ในเรือนที่เจ็ดเนี่ยโอกาสที่จะเจอคู่ก็เหมือนเจอยากละ นะคะ บางคนก็บอกว่าไม่ไม่มีคู่นะคะ สอง ดูดาวเจ้าเรือนปัตตานีค่ะ ไปอยู่ที่ไหน ถ้าไปอยู่ในเรือนอริมรณะวินาศอย่างเงี้ยนะคะ โอกาสที่จะมีคู่ก็ยากลงไปอีกนะคะอ่าแต่ว่าถ้ามีดาวลอยก็ยังโอเคนะคะ แล้วถ้าไม่มีดาวลอยแล้วก็ดาวเจ้าเรือนไปตกที่เสียอีก เจ้าเรือนปัตตานีไปตกที่เสียเนี่ยนะคะ ก็มีคู่ยากละ สามนะคะ สาม ก็คือไม่มีดาวกุมลัคนานะคะ คนที่ไม่มีดาวกุมลัคนาด้วย ไม่มีดาวลอยอยู่ในเรือนปัตตานีด้วย อ่า อันเนี้ย ยากแน่นอนนะคะ ยากแน่นอน โอกาสที่จะเจอใคร เจอคนที่เข้ามาแล้วถูกใจเราเนี่ย มันก็อาจจะไม่มี หรือว่าเขาถูกใจเราเนี่ยนะคะ หรือว่าเราถูกใจเขาก็ไม่ค่อยมีเหมือนกันนะคะ อ่า แล้วอันดับที่สี่นะคะ อันดับที่สี่เนี่ย ก็จะเป็นในลักษณะที่ว่า อ่า คนที่ไม่มีดาวลอยในเรือนปัตตานีแล้ว ไม่มีดาวกุมลักษณ์แล้ว และก็ ดาวในเรือนที่สาม ที่ห้า ที่เก้า ที่สิบเอ็ด ก็ไม่มีอีก ก็คือดาวในเรือน สหัชชะ ปุตตะ นะคะ แล้วก็ ลาภะสุภะอย่างเงี้ยไม่มี ซึ่งมันหายากนะคะ ซึ่งมันหายาก อยากจะบอกว่า ในการดูดวงของเราเนี่ยนะคะ มันมันน้อยรายนะคะ ที่จะไม่มีดาวอยู่ในเรือนที่สาม ที่ห้า ที่เก้า ที่สิบเอ็ด เลยอย่างเงี้ย มันแทบจะไม่มีอะนะคะ อ่า แล้วก็ ส่วนใหญ่แล้วก็จะมีทั้งนั้นน่ะนะคะ แล้วก็บางคนก็อาจจะต้องมีดาวกุมลักษณ์ บางคนก็มีดาวในเรือนปัตตานีอย่างเงี้ย จะไม่มีแบบที่ไม่มีเลยทั้งหมดอย่างเงี้ย อ่า ซึ่งมันก็ไม่ใช่อะนะคะ เพราะฉะนั้น เลยคิดว่าทุกคนน่ะเกิดมามันก็มีคู่ทั้งนั้น แต่เพียงแต่ว่าเราจะดูแค่ว่าคู่ของเราเนี่ย จะสร้างความทุกข์ให้เราหรือเปล่า หรือว่าเป็นคู่ที่ดีแค่นั้น ก็เหมือนคลิปแรกๆที่ลงไปว่ามีดาวอะไรลอยเข้าไปนะคะ ก็จะบ่งบอกถึงรูปร่างลักษณะบุคลิก รวมทั้งอาชีพของคู่ครองไป แต่ของเราเนี่ยถ้าเรามีคู่แล้ว ถ้าเป็นมีดาวบาปเคราะห์เข้ามาเล็งเข้ามาอยู่ในเรือนปัตตนิหรือว่าสัมพันธ์กับเรือนปัตตนิเนี่ยบางทีเนี่ยมีคู่แล้วก็มีทุกข์ได้ด้วยนะคะ อันนี้ก็ต้องลองดู แล้วก็ดูดาวเจ้าเรือนปัตตนิอีกทีด้วยนะคะว่าไปอยู่ในเรือนที่ดีไหมนะคะ ถ้าไปอยู่เรือนที่เสียก็มีโอกาสที่ จะผิดหวังไม่สมหวังเกี่ยวกับเรื่องความรักด้วยนะคะมันเป็นกฎเกณฑ์ที่ต้องศึกษากันหลายๆด้านหลายๆอย่างนะคะ รวมทั้งดาวศุกร์ก็สำคัญ ดาวศุกร์ก็เป็นดาวแห่งความรัก เป็นดาวที่บ่งบอกว่าเจ้าชะตามีความสุขในชีวิตรักหรือไม่นะคะ ก็ต้องพิจารณาดาวศุกร์ด้วยเช่นกัน เพราะฉะนั้น เราจะตัดสินแค่ดูจากดาวลอยอย่างเดียว ในเรือนปัตตานีว่าคนนี้สุขสมหวังอย่างเดียวไม่ใช่นะคะ ต้องดูหลายๆอย่างประกอบกัน และก็ดูกระแสดาวที่เขาส่งกระแสถึงกันด้วย บางทีอาจจะมีดาวบาปเคราะห์ส่งกระแสถึงดาวปัตตนิ หรือว่าส่งกระแสถึงดาวเจ้าเรือนปัตตนิอันเนี้ยก็ต้องพิจารณานะคะว่ามันเป็นอย่างไรและยังไงเนี่ยนะคะ แล้วก็จะบ่งบอกถึงว่าความรักเราจะมีความสุขแค่ไหน เพราะฉะนั้นใครก็ตามเนี่ยนะคะที่เกิดมาในโลกมนุษย์เนี่ยนะคะก็ต้องผจญกรรมกันทั้งนั้นนะคะว่าจะเจอวิบากกรรมแบบไหนแบบใดนะคะก็อย่าไปเครียดอย่าไปคิดมาก แล้วก็ ยอมรับมันและพร้อมที่จะเผชิญดีกว่านะคะสำหรับวันนี้ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุข และก็คิดสิ่งใดสมปรารถนานะคะ เราทุกคนเนี่ยนะคะสามารถฝ่าฟันแล้วก็ แก้ปัญหาได้ทุกคนนะคะอย่าท้อถอยขอให้ทุกท่านเนี่ยมีกำลังใจดีๆในการกระทำทุกสิ่งทุกอย่างแล้วก็จะผ่านพ้นไปได้นะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ